อ่ะสวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูจอมโหด ลงเทรลเลอร์แบบชนิดที่ อ่าเร็วที่สุดในโลก <laughs> คุยด้วยวะ <laughs> ไม่คุยครับ นี่แหละครับเรื่องแสงเคหกิจครับหัวหน้าจอยอุ้ยตกใจ เออ อันนี้อันนี้เขาแบบ ทำให้เราตกใจเฉยๆครับอันที่จริงไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนี้เขาจะนิ่ม ดูครับโอ้โห แคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ หัวหน้าจรยสายโหด เรามาเขาเกือบเสร็จแล้วแหละ <laughs> งาน วัดครับ งานวัด งานทำบุญใครสนใจมาทำบุญครับสร้างเมรุ ให้กับสายตรีสองครับวัดป่า สนใจก็ร่วมกันบริจาค มาเลยครับ หัวหน้าโจยก็เป็นคนหนึ่งแหละที่มีส่วนร่วมในการทำบุญครับ <laughs> ทำบุญยังไงก็คือเขาจะไม่เอาเต็มนะ ก็คือมีส่วนลดอะไรบ้างเพื่อเพื่อ อ่างานชาวบ้าน แคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี อ่า เพราะว่า ใครๆก็รู้ครับ ว่าเจ้านี้ สุดยอดอลังการงานสร้าง ไปตามไปครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องอัดจาระบีก่อน หมอบครับ ปกติเขาจะใช้เจ้าฟันปีศาจครับ อันนี้เขาก็มีพนักงานในการอัด หัวหน้าโจ้ยขับอย่างเดียว วันไหนที่ลูกน้องไม่มาเขาก็ต้องทำนะ จาระบีก็ใช้ จระเข้ครับอันนี้บังโจยครับ เบอร์สาม
หูยูมันก็ออกแล้ว
อ่ะ ขึ้นแล้วครับบันได บันไดจะดีไซน์ไม่เหมือนคนอื่นครับ นี่แหละไอ้ไอ้ขาช้างเขาจะเชื่อมติดกับบันไดเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะไป ดังมากครับเตร อ่า ล็อกลมเบรกด้วยลมครับ ท่ออ่าเขาก็ออกสองข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย อ่ะเอารถไปเก็บครับ อ่าเห็นไหม วันนี้ใช้สามคันครับใช้รถบริษัททั้งหมดเลยเดี๋ยวนี้อ่ารถร่วมจะไม่มีครับ โอ้ ปาด อันตรายได้เนี่ย เฮ้ยเสาไฟเด้อ <laughs> อ่าเห็นไหม เป็นทุกอย่างครับยกเว้นขับตะเกียง ขับไม่ได้ สามชาก็ได้ครับ <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้แข็งแรงมาก ขนเจ้าแคทสามสองศูนย์ดี จี ซี ได้ถือว่าผ่านครับ ไม่จำเป็นต้องสิบสองล้อครับ เดี๋ยวเขาจะยก ก้อนหินก้อนใหญ่ๆเท่ากับแมคโครนี่แหละให้ดูครับว่าความแข็งแรงของเจ้าแคทเนี่ยจะทำได้ไหม โอ้วันนี้เขา เท่แต่ว่าอบังครับ แต่ว่าความเท่แฝงไปด้วยความแบบ กินนมนะ <laughs> น่ารัก ปกติเท่เท่แบบนี้มันต้องสี่สิบแล้ว กินนมเฉยอ่ะ เนี่ยช่วยกันครับอันนี้เล็กสิจวด ติดตามได้มีเขามีช่อง YouTube อยู่นะ เล็กสิจวดอ่ะ เขา เป็นมือหนึ่งของโทนหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาหัวหน้าจรวยเอามาแล้วครับ ขับรถไถ แต่ก่อนขับรถไถครับเดี๋ยวนี้ นี่เลย เหลืองนี่เลยครับเขาขับ เพราะว่าขับรถไถไม่มีแอร์ครับ เขาก็เลย เปลี่ยนอาชีพ
โทรไว้ไหมนะ ทางฟังโอ้ยหอยเนาะ
นี่ครับ
ตุ้งทางทางมุดอ้อยหอยทาง รถแมคโครกี่มาจูน
เก้าอันนี้กี่ปีนะจอยสิบปีบ่เดี๋ยวเราพามาดูนะ เข้าสิบปีเราไม่ใช่เข้าใจว่าแปดหรือเก้าปีไม่ใช่เขาเข้าสิบปีครับดูการ ใช้งานของหัวหน้าจอยนะ <laughs> ดูครับ ไม่มีลาย <laughs> เขาไม่ได้ทำสีใหม่นะเนี่ย บอกว่าเลยเขาไม่ได้ทำสีใหม่ครับ ประมาณนี้ครับเขาจะขัดเขาจะ ใช้รถได้สุดยอดมาก ถ้าเจ้าอื่นนี่ไปหมดแล้วครับสนิม อ่านี้ถือว่า คนขับเนี่ย ฮะ เห็นไหม ตีป่าตีอะไรก็เขาระวังครับในการขับ คนขับแมคโครเนี่ยเรื่องตูดอะสำคัญเขาว่าอย่างนั้นถ้าตูดลายไม่สวยเนี่ย เนี่ยอันนี้สวยมาก ไม่มีลายครับ ไม่มีลายให้เห็น อ่ะ เราดูรอบๆครับเดี๋ยวพามาดูหน้างานของเขา นี่ครับทำทางแล้วก็สร้าง เมนให้กับวัด ใครร่วมทำบุญก็เชิญได้ครับอยู่ที่สายตรีสองวัดป่า เกือบเสร็จแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูการทำงานของเขาครับวัน นี้ก็แค่นี้ก่อน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ